สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติเขตหนองจอกทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามันผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรีในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นายมานิตทองแสงให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามุฮัมมัด งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติเชิดชูคุณธรรมคำสอนและร่วมกันสดุดีแก่ศาสดามุฮัมมัดตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามุฮัมมัดมาเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ งานครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดสมาคมมูลนิธิโรงเรียนองค์กรต่างๆร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนนี้เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามุฮัมมัดผ่านนิทรรศการทางวิชาการและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมุสลิม รวมทั้งแสดงกิจกรรมทางศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านานตลอดจนเพื่อให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามันผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชายและนางสาวดารามูตาซียะห์มูดีผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิงประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัมแวแมะผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวาและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธี งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในวันนี้ การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อันจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมูฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานมาลุกกลางแห่งประเทศไทยประจำปี ฮิเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ณ บัดนี้ ขอให้การจัดงานดำเนินลุล่วงไปด้วยดี และสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญประธานฝ่ายพิธีการศาสนาอ่านบทร้อยแก้ววันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกล่าวดูอาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับ พร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณและการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาทศมราชามหาวชิราลงกรณ์โดยจำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวังฉายภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โฟโต้บูธโครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง สอง เอ ไอ มี เอ ไอ วัน คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลทั้งงานด้านมาตรฐานงานห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการบำบัดกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่กล่าวถึงในอัลฮะดิษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามุฮัมมัดเช่นฮับบาตุสซาวดะห์หรือเทียนดำและอินทผลัมรวมทั้งนิทรรศการความรอบรู้เรื่องมาตรฐานฮาลาลเสริมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน เอ ไอ ทู คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการดำเนินงานฮาลาลเช่นใช้ เอ ไอ ในการสนับสนุนให้ระบบฮาลาลสามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคงและสอดคล้องกับหลักการศาสนาเช่นนิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลรูทเสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภคผ่านกิจกรรมต่างๆสมเด็จพระ